ちちちちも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 し気持ちうれしいってま
อันนี้ยากไหมเย้ย
ตอบได้ไม่ได้ขอตีก่อน
โกงอย่าขี้โกง
กูไม่ไหวแล้วของคอยแล้ว
สวัสดีครับผมตูนบอดี้สแลมครับ <laughs> สวัสดีครับผมโดกราฟิกครับ
สวัสดีค่ะไซเออีค่ะ
สวัสดีครับวิทย์ครับ cameraman ครับ
วันนี้เราจะถามก่อนว่าเคยพูดคำหยาบกันไหม
ไม่เคยเดี๋ยวกูก่อนละอี ต้องกินอีกเหรอ
ไม่เคยครับแบบเป็นคนเอ่อโตมาในวังนะเลยแบบไม่ค่อยพูดคำหยาบครับ
ต้องเคยครับพูดเคยพูด
วันนี้เราจะมาเล่นเกมทดสอบจิตใจนิดหน่อย ชื่อเกมว่า รู้ว่าเสี่ยงแต่คงต้องขอลอง
ครับ โอ้โหนิ่งกันชิบหายเลยไม่ไม่ไม่มีใครส่งอารมณ์เลย
กติกามีอยู่ว่าให้เติมคำในช่องว่างจากคำที่กำหนดให้ มีเวลาให้ ห้า วินาทีในการกดกริ่งเพื่อตอบ คำตอบต้องห้ามเป็นคำหยาบเด็ดขาด ผู้ที่มีจิตใจดีในแต่ละรอบจะได้รางวัลไป
ไม่ได้ ไม่ได้ อะไรไม่ได้เลยนะพูดไม่เพราะกันนะครับน้อง
มาที่คำแรก ผู้ชนะจะได้กินซูชิไข่หวาน หนึ่งสองสาม
ๆเฮ้ย เด็ด
เด็ด
เด็ดเลยเด็ดเด็ดดวงเลยเด็ดเด็ดเลย
ได้ พี่โดได้กินซูชิไข่หวานไป คนอื่นไม่ต้องเสียใจค่ะ เรามีให้อีกคนละคำ
เรียบร้อยไอ้โทษทีอันนี้หน้าอะไรครับโทษที
โอ้ย
กูกินก่อนละกัน ไม่กินเหรออร่อยนะร้านนี้ อืม กินออกเลยอ่ะ โอ้โหน้ำตาไหลโอ้โหซื้อโอ้โหที่ที่ที่ช่วงไหนเออ
กูไม่ไหวแล้วของคอย
โอ้ร้องไห้กันใจเลย
มันเยอะเกินไปเว้ย
มาต่อกันที่คำที่สองค่ะ คำนี้รางวัลคือซูชิแซลมอน
ขอ
ได้แล้วต้องได้แล้วคำนี้ต้องได้แล้ว
พร้อมยังพร้อมยัง
ว้าวนี่เป็นไงซ้อมซ้อม
โอเคพร้อมนะคะ
ตอบได้ไม่ได้ขอตีก่อน
โกงอย่าขี้โกงหนึ่งสองสาม
อุ้ย
หมวยอะหมวยอะหมวย
ได้ค่ะ โดได้แซลมอนไป อีกสองคนได้ซูชิถั่วเขียว
อีกแล้วเฮ้ยน้อยลงน้อยลงเยอะน้อยลงเยอะ
พี่เอานี้ไปดิ
อะไรเนี่ย
ใครเตรียมอันนี้นะเดี๋ยวรอบหน้าเจอกู
เป็นไงบ้างคะผู้ชนะ
เฮ้ยกูชนะนะเนี่ยน้องๆ
มาถึงคำที่สามค่ะ รอบนี้เดี๋ยวจะให้เอามือจับหูไว้ก่อน คำนี้รางวัลคือแซลมอนโรล
โลเฉยๆนะไม่ต้องแถมวาซาบินะไอสัตว์
ผมได้ปะเนี่ย
หนึ่งสองสาม
อุ้ยอะไรอ่ะเห็นแล้วเหรอ
ลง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 
เฮ้ย
ห้า
เอาดิเอาดิ
อยู่นี่เดี๋ยว
สี่
เอาดิ
สาม
ปูมี
สองอะไรนะ
หนึ่ง
ปูมีปูมี
กูมีอะไรมันไม่มีความหมายเดิน
แปลว่าอะไร
เดิน
เหลือสองคน
อันนี้ยากไหมเย้ย
เริ่ม
เตะเลย
รูปีรูปีเงินรูปี
รูปีได้ พี่โดได้แซลมอนโลไป
โอ้ยสามคำแล้วว่า
อุ้ยอีกแล้วเหรอ
ไม่มีแล้ว
ไม่มีนะ
โอ้ยถึงมีมันก็ดีกว่าชิ้นอื่นแหละ
ต้องประกบเป็นแบบเบอร์เกอร์เบอร์เกอร์
โอ้รสชาติเราไม่เปลี่ยนเลยอ่ะ
เอานี่จิ้มซอสเผื่อรสชาติจะเปลี่ยน
มันไม่ได้ดีขึ้นเลยอะพี่
ขออนุญาตเปลี่ยนซอส
จริงเหรอ
โอ้โห พอโดนทักแล้วครับเฮ้ยอะไรปุ๊บแม่งกระเจิงเลยทีนี้อะไรอะไร
เฮ้ยอิ่มเว้ย
มาต่อกันที่คำที่สี่ค่ะ รางวัลก็คือซูชิเนื้อวากิว
อะไรวะ
เอาหรือยังนะเอาหรือยังเอาหรือยัง
หนึ่งสองสาม
แรดแรด แรดเป็นสัตว์ชนิดหนึ่ง
และถือว่าหยาบไหมครับ
แรดเป็นสัตว์ชนิดหนึ่งค่ะ
เฮ้ยแบบแบบเฮ้ยมึงอะแรดหรือเปล่า
ถ้าเป็นสัตว์ชนิดหนึ่งได้ค่ะ
โอ้
ของกู
อีกสองคนไม่ต้องเสียใจ
อ๋อ
โอ
อัน้นี้เอ่อท็อปปิ้ง
ย
มีไข่มาให้
เอ่อ
โอ้มีท็อปปิ้งมาให้
เปิดหมูดูก่อน
เบื่อหน้าเดียว
เจ็บแค่ไหนฉันก็จะฝืนแกล้งทำว่าไม่เป็นไร บอกใจ
โอ้ยถึงมีมันก็ดีกว่าชิ้นอื่นแหละ
ที่มันอ่อนแอ
กระเจิงเลยทีนี้
มาถึงคำสุดท้ายค่ะ รางวัลคือซูชิหน้าปลาไหล
ต้องเลย
ขอสักคำขอขอสักคำได้ไหมเนี่ยยังไม่ได้เลย
สองสาม
โอ้
เลี่ยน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 ไงเลี่ยน
ได้
อีกนานไม่ได้เธอจะรักอี นานไหมที่เธอจะแค่หรือฉันควรยอมแพ้
เมื่อกี้คิดว่าเนี่ยเมื่อกี้คิดว่าเนี่ย
คิดดิคิด
ไม่กดแล้วค่อยคิดใช่ไหม
เฮ้ยแบบมันอยู่ในหัวอยู่แล้วมันมันมันมากันมาจากความคิด
คนที่ได้ไปคือพี่โดค่ะ
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับน้องๆขอบคุณครับปล่อยครับปล่อย
มึง ตัวมันยาวอะแบ่งได้นะ มันเยอะไปโอ้ย
อย่าเพิ่งกินนะครับทุกคนขอพี่กินก่อนนะครับ
อย่าออก จุ่มเป็นน้ำพริก
ฝากจ้องครับที่กูสอนนะที่กูสอนคลิปนั้น
เดี๋ยวกูจะสอนมึงไง
อ่ะสอนต่อ มึงจะกระซิบพวกมึงสองคนเนี่ยนะ
กดไลค์กดแชร์ฝากกด subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้นี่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 แหละ ว่า
สักที่นึงอ่ะไป
มุมมุมไหนนะมุมนี้มุมนี้มุมนี้
ไปกูไม่ไหวพวกมึงแล้วไปมึงจะไปไหนก็ไปไป